วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้ น้องฮาน่าจะมาฝึกเล่น Rollerblade ค่ะ
อ๋อ เล่นเป็นหรือยัง
ไม่ค่อยเก่งแต่ว่าอันนี้อยู่ในช่วงการฝึกค่ะ
โอเค ไป ไปฝึกกันเลยค่ะ
วันนี้น้องอยากฝึกเล่น Rollerblade นะครับ วันนี้น้องก็ชวนออกมาเล่นนะครับ ฝึก Rollerblade นะครับ แต่น้องยังเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ น้องอยากจะฝึกไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวน้องก็จะมาอัปเดตให้อีกทีนึงนะครับ เมื่อน้องเล่นเก่งแล้วนะครับ
ไปค่ะโอเค
ก่อนหน้านี้น้องเคยฝึกมาแล้วรอบนึงนะครับ
แค่ทรงตัวก็เป็นเป็นจังหวะแรกค่ะต่อไปก็จะให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆค่อยๆไปเรื่อย
แต่ว่าน้องล้มนะครับ เมื่อเมื่อก่อนน้องยังเด็กอยู่เลยนะครับ น้องก็เลยหยุดเล่นไปพักหนึ่งนะครับ
เหนื่อยเหรอคะ
ค่ะ
พักเหรอ
เล่นค่ะ
ไหนสู้ๆไหม สู้ๆ
ชื่อ
โอเค หายเหนื่อยแล้วเหรอคะ
หายแล้วค่ะ
พร้อมเล่นรอบสองแล้วใช่ไหม
พักหายเหนื่อยแล้วน้องก็จะเล่นต่อนะครับ
เอาละค่ะ
โอเค
ว่าน้องจะสนุกกับการเล่นนะครับ
ไปเลยค่ะ
ว่าแล้วน้องก็ออกตัวไปเลย
ไปลูกไปเลย
น้องทรงตัวตอนเดินได้นะครับ แต่ว่าตอนที่ล้อเลื่อนอยู่น้องยังทรงตัวหรือว่าประคองยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ
น้องฮาน่าขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คลิปนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ